สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับจิตจารุวรรณอีกนะคะ ในหัวข้อของ 20 ปัญหาใหญ่ที่นักธุรกิจเครือข่ายเจอแล้วต้องสตันไปเลย <laughs> นะคะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อที่ว่าท้อเพราะโดนปฏิเสธนั่นเองนะคะหนึ่งในสิ่งที่ฆ่าความฝันของนักธุรกิจเครือข่ายมากที่สุดนะคะ ลองทายสิคะว่าเป็นเรื่องของอะไร หลายท่านอาจจะบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเวลาไม่เก่ง ไม่มีความรู้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ มันยังไม่ถูกต้องซะทีเดียว ต่อให้เราเก่งแค่ไหน แต่ถ้าเราเจอคำปฏิเสธนะ ทุกคนจะบอกเราว่าไงคะ เจอคนแล้วคนเล่าก็พูดว่า ไม่ไม่ไม่ถูกไหมคะ ไม่ไม่ไม่จนตัวเราเกลียมไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหมคะ เกลียมแล้วเป็นยังไงคะ รู้สึกว่าใจห่อเหี่ยวถูกไหมคะ หมดแรงที่จะไปต่อแล้วก็เลิกไปในที่สุดนั่นเอง บางคนนะคะ ด้วยความตื่นเต้น เริ่มต้นใหม่ๆ ใช่ไหมคะ ก็มีไฟอยากจะไปบอกให้เพื่อนๆฟัง ปรากฏว่าโดนเพื่อนๆ หรือกลุ่มคนเหล่านั้นสอกกลับมาค่ะ เจ็บปวดมากเลย เขาบอกว่าโอ้ธุรกิจแบบนี้ไม่เวิร์กหรอก ฉันก็เคยทำมาแล้ว อีกแล้วเหรอ บริษัทนี้ก็เหมือนเดิมแหละ มันก็เหมือนกันแหละ ไม่มีอะไรต่างกันหรอก ทำไปก่อนเลย รวยแล้วค่อยมาพูดกันใหม่ โอ้ยอย่าลากฉันไปเลย นั่นแหละ หลายๆคำตอบหลายๆคำที่เราโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วจนเรารู้สึกห่อเหี่ยวไปหมดนะคะ หมดแรงที่จะไปต่อนะคะ หลายท่านคงเจอแล้วก็คงรู้สึกแย่กับคำพูดเหล่านี้ จะสังเกตได้ว่าคำว่าไม่ไม่ไม่คำที่ถูกปฏิเสธเนี่ยมันบาดหัวใจเราจริงๆ บางคนก็บอกไม่เอาแล้วธุรกิจเนี้ยไม่เหมาะกับฉันเลย ไม่อยากทำหรอก ความจริงที่คุณจะต้องรู้ก็คือ การที่เราถูกปฏิเสธแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีหรือธุรกิจไม่ดีนะคะ แต่มันแปลว่าคุณกำลังคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกไปต่างหากล่ะคะ ธุรกิจเครือข่ายนะคะ ไม่ได้ต้องการคนทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ แต่ต้องการคนที่พร้อมและก็คนที่ใช่เท่านั้นเองค่ะ การที่เราได้ยินคำว่าไม่นะคะหรือคำปฏิเสธต่างๆเนี่ยนะคะ มันแค่เป็นเส้นทางที่เราทุกคนต้องผ่านเท่านั้นเองมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะให้เราเข้าใจมากกว่าเนาะว่าในการทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องเจอคำปฏิเสธคำว่าไม่ไม่ไม่ทั้งหลายนี่แหละนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สักวันหนึ่งเราจะเจอคนที่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเราทำมากพอหรือยังนะคะ แต่ถ้าเราทำไม่มากพอทำแค่ บอกต่อคนแค่ 10-20 คน หรือจะ 50 คนก็แล้วแต่ ก็ถือว่ายังไม่มากพอนะ เราอย่าเพิ่งตัดสินว่า อุ๊ย บอกไปตั้ง 50 คนละ ไม่มีใครทำกับฉันเลยนะคะ มันก็ยังตัดสินไม่ได้ เพราะเรายังทำไม่สุดนะ จนกว่าเราจะเจอคนที่ใช่ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าทำ100คนอย่างน้อย 1 คนนะคะ ต้องมีคนโอเคกับเราแน่นอนนะคะ ขอให้ทำให้มากพอนะคะ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ ต้องทำสถิตินะคะให้มากพอนะคะ เพื่อที่คัดกรองคนที่ใช่เข้ามาในองค์กรของเรานั่นเองค่ะ มีวิธีแก้อยู่นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องเปลี่ยนมุมมองของการถูกปฏิเสธค่ะนะคะ ข้อ1นะคะ นั่นก็คือ ให้มองคำว่าไม่เป็น free filter นะคะ คุณไม่ต้องไปเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่นะคะ
ขอขยายความนิดนึงนะคะ ก็คือคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ คนที่มองหาทางลัดอยู่ตลอดเวลา หรือว่าคนที่อยากรวยเร็วนะคะ แล้วก็คนที่เอาแต่บ่นนะคะ แต่ไม่เคยลงมือทำเลยนะ แล้วก็คนที่อยากได้ผลลัพธ์ แต่ไม่อยากทุ่มเท ไม่ว่าจะอธิบายยังไงลงแรงไปเท่าไหร่นะคะ สุดท้ายเขาก็ไม่เดินไปกับคุณอยู่ดี
แต่สิ่งที่ควรทำก็คือ เพราะว่ารายชื่อเนี่ย จิตให้ความสำคัญกับรายชื่อมากนะคะ ต่อให้เขาปฏิเสธเราก็เถอะ เราสามารถที่จะดูแลเขาได้ต่อไป คือตลอดไปเรียกว่าดูแลกันจนไปกว่าชีวิตจะหาไม่นะ แต่เราอาจจะไม่ต้องไปเว่นเวอร์กับเขาเยอะนะคะ เพียงคือไม่ไปรบกวนเขา ไม่ไปตื้อ ไม่ไปทำความรำคาญใจให้เขา อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เราเนี่ยธุรกิจแบบเราเนี่ยโดนดูถูก โดนต่อว่าก็จากการที่หลายๆท่านนะไปทำวิธีการที่ไม่ถูกต้องโดยการที่จะไปเซ้าซี้รบกวนใจเขานะคะ รู้สึกเขาว่าเพราะว่าเขาอะจะรู้สึกว่าเราไปเอาอะไรจากเขาไม่ได้ว่าไปให้เขา อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะติดตามผลไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเขาจะบอกว่า stop หยุดไม่ต้องมา รำคาญ เบื่อ บล็อกเรา <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของคนด้วยส่วนหนึ่งเราจะได้มีความสุขในการทำงานด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อ2นะคะ ให้เปลี่ยนมุมมองจาก คำว่าวันนี้ไม่ใช่เท่ากับไม่ใช่ตลอดไป จริงๆอ่ะไม่ใช่วันนี้แต่อาจจะใช่วันหน้านะคะ วันนี้เขาไม่เห็นความสำคัญ เขายังรู้สึกว่าเขายังมีอะไร support เขาอยู่ แต่เมื่อวันใดวันหนึ่งเขาอาจจะมี อุบัติเหตุอะไรในชีวิตเราก็ไม่ทราบนะคะ ถ้าเราติดตามผลเข้าไปเรื่อยๆ เขายังเห็นเราอยู่ตรงนี้ เขาเห็นว่าเราเนี่ย มีความจริงจังนะคะในการทำงาน จนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ เขาก็อาจจะ say yes กับเราในภายหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมองไปว่าคนที่ say no เนี่ยจะ no no แบบตลอดไปนะคะมันยังไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นการติดตามผลสำคัญเช่นกันค่ะ ข้อ 3 นั่นก็คือสร้างระบบดึงดูดนะคะก็คือการทำการตลาดดึงดูดนั่นเองนะคะทำได้ยังไงการตลาดดึงดูดเนี่ยนะคะเราสามารถทำได้จาก ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ทำได้หมดนะออฟไลน์ก็คือไปหาเขาบ่อยๆ คืออาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปนำเสนอเรื่องสินค้าหรือเรื่องธุรกิจอะไรก็ได้ ไปแสดงความจริงใจเป็นมิตรอะไรกับเขาแบบนี้นะคะ ส่วนทางออนไลน์นั่นก็คือเราก็สามารถที่จะ ทำเพจนะคะ ให้ความรู้ให้คุณค่ากับผู้คนนะคะ จนให้เขารู้สึกว่าโอ้เราเป็นคนดีนะ น่าไว้วางใจนะ เราสำเร็จนะ อะไรประมาณนี้แล้วก็อยาก มาร่วมงานกับเราอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือใช้ระบบดึงดูดค่ะ ข้อ 4 นะคะ ก็คือให้โฟกัสกับคนที่ตอบตกลง เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยนะคะ ไม่ได้มาจากคนที่ตอบปฏิเสธเรานะคะ ยิ่งคนไหนที่เขาเป็นเพชรอยู่แล้วเนี่ยเขาตอบตกลงนะคะ เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ คนนั้นล่ะค่ะ ก็คือคนที่เราต้องพร้อมที่จะไปให้ความรู้ไปเจรไนเขานะคะ เพราะว่าโอกาสที่เขาจะสำเร็จด้วยความยินยอมพร้อมใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันมีสูงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสไปที่คนกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ สรุปให้มองเห็นภาพชัดก็คือนะคะ ถ้าคุณรู้สึกท้อเมื่อถูกปฏิเสธนะคะ แสดงว่าคุณยังมองว่าคำปฏิเสธนั้นน่ะเป็นกำแพงอยู่นะคะ แต่คนที่เขาสำเร็จนะคะ เขาจะมองต่างเนาะ เขาก็จะมองว่าคำปฏิเสธนั้นน่ะเป็นบันไดที่จะทำให้เราก้าวต่อไปนะคะ ทุกครั้งที่มีคนบอกว่าไม่ แสดงว่าคุณกำลังก้าวใกล้คำว่าใช่เข้าไปทุกที และสุดท้ายนะคะ แค่ใช่ไม่กี่คนนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนคุณได้ทั้งชีวิตเลยล่ะค่ะ จิตหวังว่าคงจะได้สาระดีๆ จากการที่จิตมาแบ่งปันครั้งนี้นะคะ แล้ว EP หน้านะคะ จิตจะมาแบ่งปันใหม่ในอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะคะ อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ โดยการที่ส่งคำถามมานะคะ ว่าอยากจะให้เราตอบคำถามเรื่องอะไรนะคะ จิตก็ยินดีที่จะค้นคว้าหาความรู้มาตอบมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าท่านไหนต้องการที่จะเรียนเชิงลึกกับเรานะคะ ก็สามารถทักทายกันมาได้เลยนะคะ จิตยินดีที่จะจับมือแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันกับทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ